ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการป้องกันการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายและการใช้แรงงานบังคับในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำตาลจากอ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่ห้องประชุมบริษัทบุรณเวชจำกัดหรือโรงพยาบาลเพชรรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการป้องกันการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายและการใช้แรงงานบังคับในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำตาลจากอ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้ดำเนินงาน การลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ในครั้งนี้มีผู้ลงนามตกลงร่วมมือหลักคือ นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายถนอมโพธิกุลนายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์และนายธีรพลจันทร์ประเสริฐคณะผู้บริหารบจ.ไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมเพื่อลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันอันจะนำไปสู่การกีดกันทางการค้าในอนาคตและเพื่อให้บังเกิดเป็นรูปธรรมในการกำหนดมาตรการป้องกันปัญหาดังกล่าวนำไปสู่การถอนบัญชีเทียร์ 3จึงได้ร่วมมือกันทั้ง 3 ฝ่ายโดยมีส่วนราชการโรงงานและผู้ปลูกอ้อยจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงเพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการป้องกันการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายและการใช้แรงงานบังคับในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำตาลจากอ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปค่ะ
ท่าน ผู้แทน